ในที่ที่สี่
มาออกแล้ว ขณะนี้ รับเงินเป็นตัวนำทนายเคนเชสกีตัวที่2สาวสยามตัวที่3ที่โค้งป้าย9รับเงินเป็นตัวนำสาวสยามตัวที่2เพชรทับทิมตัวที่3ยอดเรืองฤทธิ์ตัวที่4ทนายเคนเชสกีตัวที่5ที่ป้าย8รับเงินเป็นตัวนำเพชรทับทิมตัวที่2ยอดเรืองฤทธิ์ตัวที่3ทนายเคนเชสกีตัวที่4กัปตันแบงค์ตัวที่5ที่โค้งป้าย7รับเงินเป็นตัวนำเพชรทับทิมตัวที่2ยอดเรืองฤทธิ์ตัวที่3ทนายเคนเชสกีตัวที่4กัปตันแบงค์ตัวที่5ต่อไปเป็นเจ้าพายุและม้าเฮียอ ที่โค้งป้าย6ออกทางตรงรับเงินเป็นตัวนำ เพชรทับทิมตัวที่2เจ้าพายุแรงทางนอกตัวที่3ขณะนี้รับเงินเป็นตัวนำเจ้าพายุแรงทางนอกตัวที่2หรือรับเงินเป็นตัวนำติดตามเจ้าพายุหรือรับเงินเป็นตัวนำเจ้าพายุแรงทางนอกตัวที่2มาออกแล้ว ขณะนี้ รับเงินเป็นตัวนำทนายเคนเชสกีตัวที่2สาวสยามตัวที่3ที่โค้งป้าย9รับเงินเป็นตัวนำสาวสยามตัวที่2เพชรทับทิมตัวที่3ยอดเรืองฤทธิ์ตัวที่4ทนายเคนเชสกีตัวที่5ที่ป้าย8รับเงินเป็นตัวนำเพชรทับทิมตัวที่2ยอดเรืองฤทธิ์ตัวที่3ทนายเคนเชสกีตัวที่4กัปตันแบงค์ตัวที่5ที่โค้งป้าย7รับเงินเป็นตัวนำเพชรทับทิมตัวที่2ยอดเรืองฤทธิ์ตัวที่3ทนายเคนเชสกีตัวที่4กัปตันแบงค์ตัวที่5ต่อไปเป็นเจ้าพายุและม้าเฮียอ ที่โค้งป้าย6ออกทางตรงรับเงินเป็นตัวนำ เพชรทับทิมตัวที่2เจ้าพายุแรงทางนอกตัวที่3ขณะนี้รับเงินเป็นตัวนำเจ้าพายุแรงทางนอกตัวที่2หรือรับเงินเป็นตัวนำติดตามเจ้าพายุหรือรับเงินเป็นตัวนำเจ้าพายุแรงทางนอกตัวที่2